ค้งตรงไหนสวย มุมนี้สูงแต่ตรงนี้แบนเห็นไหมพี่มองปะตรงนี้สูงแต่ตรงนี้แบนดอกไม้ตรงนี้ก็จะบุ๋ม
อืม ตลาดเองค่ะสี่สิบบาทไปนี้
มันจะเป็นกลางแล้วก็ กลมประมาณนี้ กลมประมาณนี้ มันจะใหญ่กว่าปกติที่เราแกะกับอะไรนะฟักทองเพราะว่ามาก็จะ
ต่างเลยเป็น ไม่เอาหัวเลย
เฉลี่ยห้ามุมโดยโดยการกะด้วยสายตาเลยก็ได้ถ้าเราไม่ขีดนะ ประมาณนี้ก็เริ่มจากนี้ ค่อยๆไล่ เหมือนเราแกะกุหลาบค่อยๆไล่ไป ตรงนี้ก็อย่างนี้นิดนึง อย่าอย่าหนามากถ้าหนามากตรงกลางหมดดอกไม้จะไม่ลึกก็แตะแล้วยกขึ้นนิดนึงซ้อนกัน ถึงขอบตรงนี้ ดูขนาดกลีบให้มันเท่าๆกันหน่อย ก็ซ้อนไป แล้วมุมนี้ยังติดกันอยู่ขอแต่งนิดนึงให้กลีบมันดูเด่นขึ้นมา นี่ก็ทำวนไปกลีบสุดท้ายซ้อนใต้กลีบแรก นิดนึงอาจจะเพาะตรงตรงขอบออกแต่ว่าไล่มีดจนถึงข้างล่างเลยอันนี้พี่ลงกลีบไปแล้วนี่ ลงไปยัง ทำกลีบไปยัง ทำกลีบไปยัง
เก็บความโค้งได้
จะเก็บความเอียงอันนี้
เอาความเอียง
จะปรับองศาเอียงนิดนึง เพราะว่ามุมนี้มันเอียงกว่าเพื่อนหน่อยกลีบต่ำกว่าชั้นแรกนิดนึง งานสับวาง สับวาง ไปกลีบไม่ถึงตรงนี้นะลงแค่ตรงนี้
ค่ะ
แล้วก็จะซ้อออก แต่งโค้งแต่งวงกลม ตรงนี้ชิดไปไหม ที่มอง
อืม
ที่มันชิดเพราะเศษขยะหรือว่าอะไร
เศษขยะน่าจะ
อ่าถ้าเป็นถ้าเป็นขยะเอาออกเลยแต่ถ้าเป็นกลีบแบบเมื่อกี้ไหนอย่างเงี้ย
ขยะใช่
พี่ก็ต้องแต่งออกถ้าถ้าเป็นอย่างเงี้ยถ้าเป็นกลีบนะพี่จะต้องตัดมุมนี้ออกเพราะว่ามันยังชิดกันอยู่งานยังไม่ลึก ถ้าสมมตินี่เป็นคือ
ตัดไม่หมดแน่เลยอ่ะ
ให้มันโล่งแบบนี้ เคลียร์ข้างล่างด้วยนิดนึง ก่อนจะเริ่มตรงนี้ยังยังชิดกันอยู่ไหมคนข้างล่าง
เอาออกนิดนึง
ยัง ยังไม่ค่อยลึกเท่าไหร่เอาออกนิดนึงเพราะว่าเราจะเริ่มตรงมุมนี้
ไม่ค่อยลึก ค่ะ
แต่ถ้าเราเริ่มไปทำกลีบไปเลยงานตรงนี้จะตื้นแล้วกลีบมันจะเบียดกัน
อืม
ขอนิดนึงตรงมุมนี้ โอเคได้ยัง
สวย
เงามาแล้วสีดำๆ สับวางค่อยไล่ไป เซาะออก แล้วเวลาเซาะออกตีโค้งตามวงกลม พี่ก็ค่อยไล่ไปสับวางเลยให้รอบ เห็นปะของเพิ่งถึงถึงขอบที่ที่พี่ตัดไว้พอดีเลย ต้องเอียงไปมีดออกนิดนึงแล้วก็เอียงนี้ แล้วยอดมันจะแหลมค่อยๆแหลม เดี๋ยวพอมันครบรอบปุ๊บยอดมันก็ต่ำลงของมันเองแล้วองศาการเอียงของมันมันจะได้ เยอะไปหน่อยพี่ต้องนอนมีดนิดนึง พอมองมองจากข้างล่างไม่เห็นปะมองใต้กลีบไปเงี้ยมันดูทื่อมันตรงลงเนี่ย
อืม
จริงๆมันต้องเฉียงเขานี้
ใช่ใช่
มันต้องทำแบบนี้แต่มันชนกัน เข้าไป พอเรามองใต้กลีบมันจะมีความเฉียง
ค่ะ
อย่างนี้
ค่ะ
ถ้าเกิดวงกลมเนี่ยแบบเนี้ยเราเจาะเกสรปุ๊บเราจะเก็บ เก็บมุมเนี่ยยากค่ะดังนั้นเวลาเราวาดวงกลมที่มันเชื่อมดอกกัน จะเอามุมนี้วาดลงมานี้
ขอบนะคะ
ค่ะให้มันชนขอบไปเลย
ค่ะ
แล้วมุมเนี่ยจะไม่มีกลีบ คือดอกฝั่งเนี่ยจะไม่เต็มมันจะมาเต็มแค่ตรงนี้ แล้วคราวนี้เวลาเจาะ องศามุมมันอยู่งี้มีดกับตัวผลไม้ต้องตั้งฉากกัน
เก้าสิบ
ไม่ไม่ใช่แบบนี้นะถ้าแบบนี้เห็นปะมันไม่ได้ทำมุมเก้าสิบกัน
ใช่
มันต้องมุมหน้าดอกมันจะพุ่งมามาทางนี้
ค่ะ
แต่หน้าดอกอยู่ตรงนี้เราก็ต้องตะแคงนิด แคงนิดนึง แล้วคราวนี้กลีบแรกเพิ่งจะเริ่ม กลีบแรกเพิ่งจะไม่เริ่มตรงนี้ เพราะถ้าเริ่มตรงนี้มันเท่ากับว่ากลีบนี้ก็ตรงตรงกับกลีบนี้ ใช่ไหมมันจะแบบตรงกันอย่างเงี้ยมันจะต้องมีความเหลื่อมกันเพิ่งจะเริ่มจากมุมตรงนี้ เริ่มจากมุมนี้
อืม
ขึ้นมานี่กลีบแรก หน้าดอกอยู่ตรงนี้อย่าลืม เราต้องต้องเอียงมีดหามุม แล้วก็เอียง ค่อยๆค่อยๆหมุนไป ค่อยๆหมุนไปพอมุมอีกมุมปุ๊บเราจะมาอย่างนี้มันก็จะเมื่อยมือ เราหมุนกลับมาหามุมนี้ เวลาเรากิ้งดูแล้วก็ดูข้างล่างด้วยว่าสมมติว่าเรา ลายตรงนี้เราทำแล้วเราต้องระวัง
ค่ะ
ต้องหาผ้าอะไรรองหรือว่าบางทีเราต้องยกขึ้น ค่อยๆไล่ไป ตอนนี้เราเหวี่ยงนี้ได้ไหมเรามือเราค้ำตรงนี้ได้อยู่แล้วก็เหวี่ยงทางนี้ได้แต่ถ้าเกิดรู้สึกปุ๊บ มันไม่มีที่ค้ำปุ๊บเราก็ต้องยอมที่จะมา ไล่มาฝั่งนี้ อ่ะอันนี้ได้อยู่ ซอฟต์ ทำเหมือนข้างใน เราก็เริ่มมุมนี้สับวางไปกีบตามลงไป จับมุมดีๆ เราอย่าไปเอียงมีดเยอะเพราะว่าเกสรตรงนี้มันน้อยถ้าเกิดเราเอียงมีดตรงกลีบเยอะกลีบหนาแต่ว่าตรงกลางตรงนี้จะหลุด
เนี่ยอันเนี้ย
<laughs> พอพอเราทิ่มปุ๊บตรงนี้ก็ทิ่มตรงนี้ก็ทิ่ม
ค่ะ
มีรอยมีดเยอะ ค่อยๆหมุนไป พยายามดูช่องสับหว่าง ให้ปลายกลีบที่เราทำอยู่มันอยู่ตรงช่องสับหว่าง เห็นปะพอเราเพิ่งเอียงมีดปุ๊บยอดมันจะหายทีละหน่อยทีละหน่อย อันนี้ไม่ได้แล้วต้องเบี่ยงมาฝั่งนี้แหละ เลาะตรงกลางก่อนซ้ายขวาอย่างละหนึ่ง ฝั่งนี้ไม่ได้ใช่ไหมก็ปล่อยมัน เราก็เริ่มจากมุมประมาณนี้ มันจะหายไปนิดนึง เวลาซ้อออกเวลาซ้อออกพี่ต้องพี่อย่าไปซ้อตรงนี้พี่ต้องมีการเอียงนิดนึงเพราะว่าดอกไม้จะเริ่มบาน
ค่ะได้
แต่ถ้าไปซ้อตรงปุ๊บกลีบก็จะพุ่งขึ้นข้างบนอย่างเดียวเลย ซ้อออกนิดนึง แต่ว่าก็อย่าซ้อทิ้งเยอะเพราะว่าเผื่อดอกต่อดอกอีก
อ๋อ
กลายเป็นว่ากลีบมาอย่างนี้ ขอบมันจะต้องเป็นวงกลมอ่ะมันจะรู้สึกว่าเป็นวงกลม
ห้ามตัดตรงนี้
ตรงนี้ยอดตรงนี้ห้ามตัด
ค่ะ
เก็บไว้ก่อน
เพิ่งลืม ของแม่
อ่ะ
แผ่นนี้วางไว้ให้แล้วนะ
ตรงนี้ก็ได้ โค้งปุ๊บ กึ่งกลางตรงนี้อ่ะค่อยๆไล่ไป ตอนนี้จบที่มุมข้างล่างเลยมุมข้างล่างเลยกลีบมันจะได้ดูเต็มดูโค้งดูกลม ถ้าจะตัดก็ตัดให้มันออกเส้นขอบมันตีโค้งเข้า มุมนี้กับมุมนี้ใช้ร่วมกันถ้าเราก็มาวาด วาดวงกลมต่อจากนี้เรามองให้เป็นวงกลมก่อนเนี่ยยอดที่เพิ่งบอกเก็บไว้ก่อน เราตีเป็นวงกลมตรงนี้ร่วมกัน ไล่กลับมาให้เป็นวงกลม แล้วคุณก็จะเจาะเป็นวงกลม ตรงนี้ตัดได้แล้ว ตัดตรงนิดเดียวพอถ้าตัดออกเยอะก็จะหัก
อืม
ก็จะค่อยๆไล่ไป เหมือนเดิม หามุมตั้งฉาก ซ้อออก เนี่ยคราวนี้น้องมาแต่งแต่งให้กลมนิดนึงดูเหลี่ยมดูอะไรดูความเอียง แล้วคราวนี้เราก็มาดูซิว่ากลีบแรกเราจะเริ่มมุมไหนก่อนดี ถ้าเกิดเราเริ่มมุมนี้ก็โอเคมุมเนี้ยแกะได้
ฮะ
มุมเนี้ยใช่ไหม
อ๋ออ่ะอ่ะ
ถ้าเกิดเราเริ่มมุมอ่ะถ้าเป็นพี่พี่จะเริ่มมุมไหนก่อน
อืมก็ต้องเนี่ยแถวๆเนี้ย
มุมนี้ใช่ป่ะเนี่ยที่จริงถ้าเป็นพึ่งพึ่งก็จะเริ่มมุมนี้ก่อน
อ่า อืม
เพราะว่าตรงนี้มันมันง่ายแล้วเพราะว่ามันเรามีที่วางนิ้วเราวางสามารถวางนิ้วได้แต่ถ้าเราเพิ่งมาเริ่มมุมนี้ก่อนพึ่งก็จะวนไป พอถึงมุมนี้อ่ะไม่มีที่วางมือนิ้วเราก็ต้องกางออกเยอะมุมนี้ไม่ได้อีกเราก็ต้องหามุมทะแยงเข้าไป
อืม
แต่ถ้าเรามาเริ่มมุมนี้มันก็จะง่ายขึ้นตอนสุดท้ายมันก็มาจบตรงนี้ก็จะง่าย เราเริ่มจากจากจุดจุดที่มันตัดกัน ผมว่าเริ่มจากตรงมุมอันเนี้ยหนึ่งสองสามเป็นมุมสามเหลี่ยมใช่ป่ะหนึ่งสองสามก็เริ่มจากมุมนี้ก่อน
อ๋อค่ะ
แต่ถ้ามุมนี้ก็ได้อะเริ่มจากมุมตรงหนึ่งสองตรงนี้ก็ได้
อืม
แต่เราก็ต้องคำนวณว่าเราจะวางมีดไอ้วางนิ้วตรงไหนได้ วนไปวนไปแกะเกสร วนไป พอเสร็จแล้วพี่ก็เริ่ม ทำกลีบข้างนอกเริ่มจากมุมนี้ไล่กลับมาตีวงนี้ พอดอกต่อไปมันก็จะเหมือนเริ่มต้นเหมือนตัวนี้เลยคือวาดวงกลมตรงนี้ อ่ะสมมติเราเราทำกลีบข้างนอกเสร็จแล้วใช่ป่ะ ต่อดอกก็คือต่อจากตรงนี้เลยตรงนี้ร่วมกันตรงนี้ร่วมกันตีแค่ตรงนี้มาให้เป็นวงกลม อ่ะแล้วก็ดูว่าวงกลมเราประมาณไหนกะเอา เนี่ยประมาณนี้ สมมติว่าทำข้างนอกเสร็จแล้วนะ พี่ก็เจาะเหมือนตัวนี้เลยแล้วพี่ก็ทำเกสรแล้วก็ทำข้างนอก อ่ะพี่ทำเกสรก่อน คราวนี้ถ้าเกิด เปลือกบางแคนตาลูปบางลูกพอเราปอกเปลือกออกไปปุ๊บมันจะเป็นเนื้อขาวๆตรงนี้เยอะเราอยากจะถ้าเกิดเรา เราแกะไปเลยสีมันก็จะขาวเกิน
อือฮึ
สีมันจะขาวเกิน พี่ก็ต้องปอกเปลือกออกให้มันให้มันอมส้มๆนิดๆ
อ๋อค่ะ
ค่อยเอียงมีด ถ้าเรารู้ว่าแคนตาลูปเราเริ่มนิ่มเริ่มอะไรเงี้ยเราก็ทำกลีบให้มันใหญ่ขึ้น หนาขึ้นนิดนึง แต่ถ้าเป็นแคนตาลูปที่มันเนื้อแข็งเราก็แกะประมาณนี้ได้ จะได้ไม่เหี่ยว
ถ้างั้นเราเอาโรงเรียนแข่งไปเลยดีไหมอาจารย์
ถ้าปกติมันจะต้องแข็งกว่านี้
อ๋อ
มันก็จะอยู่นานกว่านี้ พอเราลากมาปุ๊บมัน ตัวมีดมันไม่กินเนื้อแคนตาลูปแล้วอ่ะมันมันมันยิงยื้อมันหนีกันนะ <laughs> ปึ๊บอ่ะหมุนมามุมนี้ วิ่งเข้าห้องนู้นก่อน
เสร็จแล้วเก็บเก็บขอบ
จะเก็บขอบเก็บขอบให้เรียบร้อยดูความเอียงของมัน
เก็บขอบ เป็นโค้ง
เป็นโค้งๆตามแนวของมัน
หน่อยๆใช่ไหมคะ
เราจะได้รู้ว่าเราต้องใส่อะไรตรงไหนมั่ง แล้วดอกไม้
โค้งแบน
โค้งๆเอียงลงนิดนึง แต่เฉียงองศาลงนิดนึง
ๆอืม อืม
เซาะร่องเสร็จปุ๊บ ตรงนี้บ้าง เล็กๆบางๆให้เป็นเป็นลายเป็นเส้น
การทำใบไม้
จากใบไม้ที่มันลงเข้าไปใน แคนตาลูป บ้างลายข้างๆนิดหน่อย
อ๋อแต่ใบสั้นๆใช่ไหมคะ
จากใบมันจะเล็ก
อ่า
มันจะอุบเล็กๆอ้วนๆอันนี้เขาต้องการให้มันใหญ่แล้วก็กระเถิบออกมานิดนึงแต่ถ้าเรากระเถิบประมาณนี้ดอกใบไม้ก็จะเล็กทำหลายใบ
ค่ะ
ส่วนมากเพิ่งจะ เริ่มตรงที่เป็นข้อต่อเป็นรอยต่อระหว่างนิดนึงหนึ่งสองสาม
อ๋อค่ะ
เราจะลงตรงนี้ก่อน พลิกคราวนี้เราจะพลิกมีด หนึ่งเนี่ยพลิกมีดตรงขอบนี้แล้วก็ย้อยลงมา ตรงนี้ก็พลิกมีดหนึ่ง
ลง
แล้วก็ลง
อ๋อ
แล้วก็เซาะออก มันก็จะเป็นขอบใบไม้ ตรงปลายยังติดอยู่ก็ออกนิดนึง อ่ะมันจะเป็น
ใบไม้
เป็นใบไม้คราวนี้เพิ่งจะใส่ทุกช่อง ทุกช่องตรงนี้เลย
ค่ะ ก็คือจบ
ยังไม่จบมันก็ต้องมีอีก
มีอีก
เพราะว่าถ้าเกิดลงแค่เนี้ยมันจะมีช่องที่เป็นตรงเนี้ยมันจะโบเราจะต้องทำสองชั้นเพื่อที่ให้ใบไม้มันสับวางกันมันจะได้ดูงานมันจะได้เต็มขึ้น
ค่ะ
เสาะร่องเบาๆเพราะว่าเราทำใบน้อย เห็นไหมใบมันน้อยแต่ถ้าอยากอยากจะจบใบแล้วก็กว้างๆแล้วก็เรียงเรียงใหม่
อ๋อ
เนี่ยถ้าเป็นพวกผลไม้ที่เป็นลูกใหญ่ต้องระวังเรื่องความลึกเพราะว่ามันจะถึงเม็ด
ความยาวสักหนึ่งเซน
ประมาณ
เดี๋ยวมันจะโดนตัดไปเองไหมคะใช่ไหมคะ
แล้วแต่
ขอบใบไม้มันจะ
ก็ขอบก็ห่างออกมานิดนึงก็
อ่า
พลิกมีดหนึ่ง
ความยาวใช่แล้วก็
ไล่ออกมา
ใบไม้รอยหยักปลายแหลม
ฐานข้างในกว้างกว่า
วาดสวยเหมือนกันนะ
ยืดแหลมลงมา
ก็ซ้อเป็น
เสาะ
ลายวงกลม
ตัดข้างล่างออก มันก็จะใบก็จะดูเด่นขึ้นมา ใต้ท้องนิดนึง
อ๋อ
ทำทำอย่างเงี้ยให้รอบให้ให้ให้ทุกช่องก่อน ปลายใบไม้ไม่ต้องพุ่งมาอย่างนี้อย่าไปพุ่งออกนี่นะ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวไม่สวยพุ่งมา เพราะว่าแบบมันเป็นพุ่งออกมา เสาะร่องเบาๆเอาให้สวยงาม สักสองอันพอ เอียงซ้ายขวาเจอกัน ก็ ทำขอบหยัก พลิกมีด ทำให้ครบช่อง เราน็อตไว้เราปรับพื้นที่ก่อน
ทำทำทำให้ขอบเรียบค่ะ
ปรับพื้นที่ไม่ให้มันเป็นคลื่นลายมันจะได้ไม่รกอ่า
เราจะแกะสลักห้ามเกินจุดนะ
ใช่เกิน
ห้ามเกินจุด
จุดตรงเนี้ยเกินได้นิดหน่อยแต่ว่าส่วนมากจะอยู่แค่จุด
ของแคนตาลูป
ตรงนี้
แค่นี้ก็สวยแล้วนะคะ
คราวนี้ถ้าเกิดอย่างนี้มันยังดูรู้สึกว่ามัน
อืม
มันน่าจะมีอะไรที่มันฟูๆอยู่ข้างล่าง
เอาแบบหยักๆไหม
ใบไม้ใบไม้เหมือนเดิม
ใบไม้เหมือนเดิม
แต่ถ้าเกิดสมมติว่าอันนี้กลีบกุหลาบขอบมันไม่เขาเรียกขอบมันไม่หยักใช่ไหมขอบมันแข็งถือว่าขอบมันแข็ง
ได้ค่ะ ค่ะ
เราทำใบไม้แบบกลีบลักเล่ขอบมันก็แข็งกลายเป็นงานมันจะแข็งหมดดังนั้นตรงนี้มีการพลิกมีดช่วยทำให้งานมันดู ฟูขึ้นดูสวยขึ้นแต่ถ้าตรงนี้มีการพลิกมีดเยอะ
ค่ะ
เก็บงานข้างล่างจะต้องเก็บแบบขอบเรียบๆไม่งั้นมันรกเกินไป
ค่ะ
คราวนี้พี่ก็จะสับวางตรงนี้ ใบไม้กับใบไม้ระหว่างใบไม้คือตรงนี้
ค่ะ
คราวนี้เราดูพื้นที่ซิว่าพื้นที่มันเยอะไหม
อืม
ถ้าพื้นที่ตรงเนี้ยมันมันน้อยแค่นี้ ใบไม้มันก็จะสั้นพึ่งก็จะทำการ เอียงขอบลงนิดนึง
เอียงนิดนึงให้มันย้อย
เอียง จะให้พื้นที่เพิ่มขึ้นให้มันย้อืย
อ ม
เหมือนตอนที่เราแกะกุหลาบแกะดอกไม้ค่ะสองชั้นสุดท้าย
ค่ะ
ย้อยลงแต่นี้เพิ่งจะเพิ่งจะเอียงลงมา
อ๋อเอาใบไม้อันนี้คือให้มันเอียงตาม
อย่า เอียงตามทรงของผลไม้
โอเค